พอดี รถปูนก็มาอีกที่จะเท รอบขอบบ่อให้นะคะ รอบริมขอบบ่อน้ำตกนะคะ ก็มาถึงพอดีนะคะ ตอนนี้นะคะก็ เหมือนเดิมนะคะที่ ช่างจะต้องใช้วิธี ขนลำเลียง ปูนจาก จากรถเพื่อลงมาที่นี่ ที่จะลงมาเทใส่ตรงน้ำตกนะคะ คุณลุง เอานี้ออกหน่อย เอาถุงไปวางไว้ตรงนั้นเผื่อปูนมันเหลือจะได้เพิ่นเทต่อลงไป ให้เพิ่นเทต่อลงไปเลยเนาะ ถ้ามันเหลือก็ทางเดินนั่น เราจะต้องเตรียมพื้นที่ไว้สำหรับถ้าปูนมันเหลือเนาะก็จะได้ ก็จะได้เทเป็นทางเดินต่อลงไปตรงนี้อีกนิดนึงนะคะ ก็ปรับปรุงไปเรื่อยๆเท่าที่เราสามารถทำได้นะคะ เก็บเล็กผสมน้อยนะคะ อันนี้ทีมงานช่างกำลังเตรียมนะคะ ก็ ทีมงานช่างก็มีเยอะนะคะ ช่วยกัน อ๋อ เออเดี๋ยวนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออ โหปิดยากมากเลยกล้องอันนี้ ตรงนี้นะคะก็ นี้ป้าก็พามาดู การเทขอบบ่อ วันนี้นะคะ อุ๊บ
ว่าอยากได้บ้านอยู่สว่างก็แบบงามเลย
อ๋อค่ะ
จากอำเภอมากิโลเดียว
ค่ะ
ติดแอร์
อันพอดีตั้งแต่หลังนี่ก็ยังปรับปรุงบ่ทันแล้วอยู่ค่ะบ่มีบ่มีตังค่ะ <laughs> ไม่มีตังเนาะ ค่ะ นี่ ก็น่าจะดีจะสวยอยู่ค่ะแต่ว่าคงจะบ่มีอันปัญหาหรอกค่ะ
แบบงามอยู่สวน
อันนี้นะคะสำหรับการเทขอบ ขอบบ่อนะคะคงจะยากกว่าเทลง พื้นนะคะเพราะว่าเทลงพื้นก็จะดำลงไปเลยนะแต่เทขอบบ่อนี้น่าจะได้ตัก น่าจะได้ตักเทใส่ โอ้โหใช้พลังงาน อึ๊บลุ้นนะป้าเปียกก็ลุ้นอยู่ตรงนี้นะหนึ่งสองสามอึ๊บ <laughs> เหมือนเดิมนะคะล้อยางล้อของเราก็ยังแบนแต่เหมือนเดิม <laughs> ยังไม่ได้เปลี่ยนนะคะน่าจะทำบ่อเสร็จนั่นแหละเนาะฟ้าใส <laughs> จึงจะได้ ทำใหม่ โอ้ย นี่ แล้วก็ กับการที่จะทำลงเอ่อดำลงได้นิดหน่อยนะคะแล้วก็จะต้องช่างค่อยๆตักเทลงนะคะ ลำเลียงตักเทลงไปที่ขอบบ่อนะคะตอนนี้โอเค
ไปเลย ไหล ไหลลงแห่งดีปล่อยลง ไหลลง
ต้องใช้ทีมงานนะคะตอนนี้ ใช้ทีมงานเยอะ เจ้าผู้พร้อมๆเอาให้อยู่ได้ไหมแม่ <laughs> พร้อมแต่แข็งแรงนะครับใช่ไหม <laughs> น้องน้องฟ้าใสต้องอยู่ห่างๆนะลูกเดี๋ยวมันสไลด์กลับคืนลงมาอันตรายนะคะ นี่นะคะ ช่วยกันขันแข็งสำหรับทีมงานช่าง สรรนะ โอ้ก็จะต้องค่อยๆลำเลียงลงมาเนาะเทจนรอบขอบนะคะเทจนรอบขอบบ่อ คงจะหมดเยอะ เหมือนเดิมนะคะเพราะว่ามันขอบลึกนะคะขอบบ่อนี้ก็จะลึก เดี๋ยวป้าพามาดูใกล้ๆนะคะนี่นะคะ ขอบบ่อก็จะมีความลึกเท่ากันกับพื้นนะคะตรงนี้ก็กำลังเทแล้วนะคะ
บ่มีสมอง
บ่มีบ่มี ไม่ใช่แล้วลูกไม่บ้านนั่งนั่นมั้ย